สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับช่องถอนเงินแสนนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาบอกนะคะ แนวทางผลฮานอยนะคะ ของวันที่ 1 นะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ วันที่ 1 เดือน 5 นะคะฮานอยพิเศษนะคะ รอบ 5 โมงเย็นนะคะ ก่อนไปนะคะเราก็มาดูผลของวันที่ 30 เดือน 4 กันก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือไม่นะคะ ผลของวันที่ 30 เดือน 4 นะคะ ข้างบนออก 0 7 9 นะคะ ข้างล่างออก 95 นะคะ มาดูว่าผลเข้าหรือไม่เข้านะคะ 079 นะคะ เจาะเราไม่เข้านะคะ แต่เราเข้าเป็นรองนะคะ รอง 7 นะคะ สายวิ่งรูทนะคะ ก็จะได้ 7 นะคะ ฟันไม่เข้านะคะ โอเค ก็ไปลุยกันต่อนะคะ วันที่ 1 เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ โอเค ก่อนไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ดูกันเลยค่ะฮานอยพิเศษนะคะ รอบ 5 โมงเย็นนะคะ วันที่ 1 เดือน 5 นะคะ มีเลข 5 เลข 7 นะคะ แล้วก็เลข 0 นะคะ ตามด้วยเลข 2 แล้วก็เลข 3 นะคะ โอเค แอดก็จะฟัน งวดนี้แอดก็จะฟัน 2 นะคะ ลองด้วย 3 นะคะ ฟันกับรองนะคะ ก็ไปดูเลขเจาะกันเลยค่ะ 7 0 7 3 7 2แล้วก็ 7 9 นะคะ ตามด้วย 0 3 0 2 0 9 แล้วก็ 3 2 นะคะ 3 9 แล้วก็ 2 9 นะคะ ต่อไป 3 ตัวบนนะคะ 3 ตัวบน มันไม่มี 5 5 7 0 นะคะ 7 0 3 3 2 9 9 0 2 นะคะ 2 5 7 3 7 9 นะคะ แล้วก็ 9 5 0 5 9 7 นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด7ทั้งหมด 8 เลขนะคะ 2 4 6 8 นะคะ ก็ไปเล่น 3 ตัวบนนะคะ 6 กลับหรือว่า 3 ตัวโต๊ดนะคะ ข้างบนนะคะ แล้วก็เลขเจาะนะคะ จะมีทั้งหมด 40 เลขนะคะ ก็ไปเล่นบนล่างกลับได้เลยนะคะ อย่าลืมกลับนะคะทุกคน วันนี้แอดฟัน 2 นะคะ ต้อนรับเดือนใหม่นะคะ ขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะ เฮงเฮงปังปังนะคะ ถูกหวยกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แอดก็จะลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย